สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับและสวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คุณกับเขาความสัมพันธ์ระหว่างกันมันคืออะไร วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะครับ ซ้ายมือนะเป็นตัวคุณ ตัวคุณเป็นสามถ้วย ตัวคุณเอง ยังสนุกสนานร่าเริงเป็นคนสนุกสนานร่าเริงเป็นคนเข้าสังคม ตัวเขานะตัวเขา เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวเขาเนี่ยอยู่ในสายการงาน ทำงานหาเงิน สนใจแต่เรื่องของ สิ่งมีค่า ถ้าเขาเนี่ยเขาคนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปรย์คุณด้วยหรือเปล่านะแต่เขาดูดี ดูมีเงินมีฐานะหน้าที่การงานค่อนข้างดี นะครับ แต่ตัวเขาเองอะสนใจในเรื่องของงานกับเงิน ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสนใจคุณหรือเปล่าแต่ตัวคุณเองสายปาร์ตี้สายสนุกสายบันเทิง โอเคนะ เริ่มเรื่องจากตรงนี้เป็นเรื่องของคุณหรือเปล่า ความรักของคุณความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร สาวนักปาร์ตี้ เจอกับ หนุ่มรูปงาม นะฮะสาวปาร์ตี้เจอกับหนุ่มรูปงามหน้าที่การงานการเงินเพียบพร้อม แต่เขาคนนี้เป็นคนฉลาดนะ เขารู้ว่าอะไรมีค่าอะไรไม่มีค่า ตัวคุณเอง สังคม เพื่อนฝูง มาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ตัวเขา ผลประโยชน์มาก่อนอันดับหนึ่ง นะ เมื่อคนสองคนมาเจอกันความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไร คุณเองก็เป็นคนช่างเบื่อขี้เบื่อถึงต้องออกมาดู ตัวเขาเองเป็นคนธรรมะธรรมโมอ้าว คนขี้เบื่อกับคนธรรมะธรรมโมมาอยู่ด้วยกัน โอเค ราชาเหรียญที่เกิดขึ้นราชาเหรียญคือเขา อยู่ในสังคมประเภททำงานทำเงิน มีหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบ มองหาผลประโยชน์แต่ในใจเขา เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีกฎระเบียบ มีกฎระเบียบกฎเหล็กชัดเจนเป็นคนเนี้ยบเป็นคนตรง คุณเองเป็นคนขี้เบื่อเป็นคนเข้าสังคมแล้วก็เป็นคนขี้เบื่อ ใช่ไหม แล้วคุณน่ะจะรู้สึกเซ็งทุกครั้งเวลา โดนเขาดุโดนเขาว่าโดนเขาเทศนา แล้วความสัมพันธ์นี้มันเกิดมาขึ้นได้อย่างไร ทุกครั้งที่คุณไปเที่ยวกลับมาคุณก็จะโดนเขาดุเขาว่าเขา ไม่เชิงดุว่าหรอกมันเป็นลักษณะของการสั่งสอนมากกว่า พอเขาบอกคุณพอเขาสั่งสอนเขาเรียกว่าอะไร บอกกล่าวกับคุณนะ คุณก็จะคุณก็รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่ชอบใจ เป็นอย่างนั้นนะ แล้วคุณเองก็อาจจะ ความสัมพันธ์นี้คุณก็จะปิดกั้นเหรอ คุณมีการบล็อกเขาด้วยนะ คุณเองอาจจะแอนตี้เขาหรือเปล่าเวลาเขาว่าคุณ เขาใส่สิ่งดีๆให้กับคุณแล้วคุณ บล็อกเขาอะคุณไม่ฟังเขาพูดคุณ ก็ไม่แทบจะไม่ได้สนใจเขาเลยอะ แต่ตัวเขาเองอะ จะติด ตัวเองเขาก็พูดไปงั้นๆแหละ เขาก็สอนไปงั้นๆแหละแต่จริงๆเขาแคร์คุณนะเขาคิดเลยแหละ คิดถึงคุณ แต่ตัวเองอ่ะพอเขาพูดมา เยอะๆพูดมาแบบว่าชอบมาสอนนะ เขาจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่แล้วชอบมาสอนคุณแต่คุณก็ไม่ชอบแล้วคุณก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วคุณก็จะปิดกั้นตัวเอง ความสัมพันธ์เนี้ย คุณเองแหละเป็นคน ปิด เป็นคนปิดประตูความสัมพันธ์นี้ปิดกั้นความสัมพันธ์นี้ แต่ในความรู้สึกเขาเองเขาก็รู้สึกผิดนะ เขาก็รู้สึกผิดที่เขา ไปสอนคุณไปว่าคุณหรือไปตักเตือนหรือมีการบอกกล่าวอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาก็รู้สึกผิด เขาก็คิดถึงทบทวนคำพูดที่เขาเคยพูดกับคุณไม่ดี ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเรื่องทะเลาะแต่ดูแล้วมันไม่ได้ทะเลาะหรอกคุณอาจจะเหมือนงอนหรือไม่พอใจที่เขา เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรมาคุยเรื่องนี้กับคุณน่ะ เพราะคุณเป็นคนสนุกเป็นคนที่เข้าสังคมติดเพื่อนฝูง เขาคงไม่เข้าใจว่าทำไมคุณทำอะไรไปอะไรเงี้ย แต่ด้วยหน้าที่การงานด้วยภาพลักษณ์ต่างๆอ่ะ ด้วยภาพลักษณ์ต่างๆที่เขามีอยู่อ่ะ เขาก็จึงจำเป็นต้องว่ากล่าวตักเตือนหรือต้องจำเป็นต้องคุยกับคุณแต่การคุยลักษณะของเขากับคุณน่ะ มันคุยคนละเรื่องคุยกันคนละภาษากัน ดังนั้นคุณเองจึงตัดสินใจที่จะปิดกั้น มีการบล็อกเขาอะไรเขาด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในตอนเนี้ย มันเริ่มมีการ ห่าง เริ่มที่จะห่าง Hermit กับ Lover เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่แต่คุณก็ยังติดที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันเริ่มเรื่องมันเริ่มมากระจ่างแล้วตอนที่ว่า คุณติดการใช้ชีวิตคนเดียวคุณมีมันไม่เชิงมีอิสระหรอก แต่การที่คุณอยู่คนเดียวคุณอยากทำอะไรก็ทำได้ไง แต่ตัวเขาเอง เขารักคุณ ไม่แน่ใจว่ารักหรือหวังดีหรือกับคุณหรือเปล่านะแต่เขาอ่ะจะพยายามทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ ไม่แน่นะว่าจะมีการหึงหวงเข้ามาด้วย แต่เขารักคุณมากแต่ตัวคุณเองอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าฉันก็อยากอยู่คนเดียวฉันใช้ชีวิตคนเดียว มาตลอด แล้วเขามาเจ้ากี้เจ้าการ นะเจ้าคำว่าก็เจ้ากี้เจ้าการทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบไงขาดอิสรภาพ คุณไม่ชอบให้ใครเข้ามาตักเตือนหรือเข้ามาสอนคุณ มันทำให้รู้สึกว่าการสอนของเขาอะ ทำให้ช่วงวัยหรือภาษามันห่างกันมันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ คุณเองก็ประเภทแบบ ใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ มันมีในเรื่องของ รายจ่ายที่ต้องจ่าย สามดาบ เขารักคุณมากแต่เขาก็ผิดหวังอย่างรุนแรง เหมือนทุ่มเทมากไปแล้วแล้ว เหมือนตัวคุณเอาแต่ใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าคุณเอาแต่ใจหรือเขาอ่ะ ไม่ดี แต่ตอนเนี้ยไพ่ออกมาเนี้ยทั้งหมดเนี้ย ผมยังไม่ได้เห็นว่าเขาจะ ไม่ดีตรงไหนนะ ห้าใบที่ออกมาเนี่ยเหมือนเขายัง ผมไม่แน่ใจว่าเขายังไม่ดีตรงไหนแต่เขาอะ เหมือนชอบทำตัวมาสั่งสอนคุณแล้วคุณไม่ชอบคุณไม่โอเค เขาอาจจะผิดเขาก็เริ่มผิดหวังจากตัวคุณแล้วแหละอาจจะมีการผิดหวังจากตัวคุณ แต่ผมว่านะมันเป็นลักษณะของ เจนอะมันต่างกันต่างช่วงต่างวัยต่างอายุผมว่าเรื่องราวเนี้ยมันเป็นคนระหว่างคนต่างช่วงต่างวัยต่างอายุผมนึกถึงคนบางคนเลยอะเวลาอ่านไพ่ตัวนี้แล้วมันใช่อะ ในขณะที่เขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีอยู่แต่คุณอะ กลับกลายว่าคุณเตะเตร่เที่ยวติดเพื่อน เลยเขาทำให้รู้สึกว่าคุณห่างเหินแล้วคุณ ไม่ค่อยใส่ใจดูแลเขาอ่ะไม่ได้เข้ามาช่วยเขาทำธุรกิจไม่ได้ช่วยเขาทำงานหรือว่ามาช่วยเขาทำอะไรเลยคุณเองกลับกลายว่าคุณเป็นคนที่ต้องใช้จ่ายต้อง เอาเงินไปเปย์คนอื่นไปให้คนอื่นเหมือนไปให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเขา เขาก็เลยรู้สึก ผิดหวังเล็กๆเขาก็บอกเขาก็กล่าวตักเตือนมีการพูดคุยแต่การพูดคุยของเขากับคุณมันเป็นลักษณะเหมือนไม่เข้าใจซึ่งกันและกันว่าใครต้องการอะไรกันแน่มันเป็นแบบว่า เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมาเจอกันแค่เพียงชั่วคราวอะ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอะสไตล์รสนิยมมันต่างกัน ตัวเขาเองอะ มันเป็นคนค่อนข้างเป๊ะ เป๊ะในที่นี้คือเที่ยงตรงตรงต่อเวลาเป็นคนเจ้าระเบียบ หน้าที่เจ้าระเบียบกฎเกณฑ์เยอะแต่ตัวคุณอะชิวๆคนสายชิลกับคนที่มีกฎเหล็กกฎระเบียบเยอะๆเนี้ย ถามว่าความสัมพันธ์มันไปกันจะไปต่อกันยังไงอะมันคุยคือคนละเรื่องมันใช้ชีวิตกันคนละแบบ มันมีเรื่องของความผิดหวังเริ่มเข้ามาแล้วในความสัมพันธ์นี้ โอ้โห คุณหาคนใหม่เลย เขาก็ยังยึดถือในความเป็นตัวเขาอยู่ ราชาดาบในตัวเขาเขาก็ค่อนข้างจะ แข็งกร้าวมั่นคง เขายอมที่จะทิ้งคุณนะยอมที่จะตัดขาดจากคุณใจแข็งน่าดูแต่คุณเอง เหมือนตัวคุณเองก็มีคนใหม่เข้ามา มันมีความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนตัวคุณมีคนใหม่เข้ามานะ ใช่ เขาสามดาบสามดาบเอ้ยสามดาบจากเขาแล้วก็ต่อด้วยราชาดาบ โอเคแหละ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจบลงแล้ว คุณเจอคนใหม่เขาตัดขาดจากคุณ มันมีความอะไรอาวรณ์ด้วยนะเพราะคุณอาจจะเป็นรักแรกของเขา ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรักแรกหรือเปล่าแต่คุณเป็นคนที่เขารักมาก แต่ด้วยว่า ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันไม่ตรงกันมันไม่ได้เป็นไปในทางเดียวกัน คนที่เคร่งเครียดเคร่งขรึม คนที่ต้องทำงานมันมีความรับผิดชอบกับคนที่สไตล์ชิลๆคุณอาจจะเป็นคนในประเภทสายบันเทิงสายสนุกสนานนะเพราะฉะนั้นการที่สองคนได้มารู้จักกันนะ โอเคแหละมันมีพรหมลิขิตที่ทำให้รู้จักกันแต่สุดท้ายเมื่ออยู่ด้วยกันหรือว่ามีการใช้ชีวิตอยู่กันบางส่วนนะมันต้องแยกจากกัน สาเหตุมันมาจากการที่ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ใช้ชีวิตคนละรูปแบบแค่นั้นเองคุณ ตัวคุณได้พบเจอกับคนใหม่คนที่ใช่ ใช่ไหม ผมขอดูเสริมนิดหนึ่งคนใหม่ของคุณ ใช่คุณเจอคนที่สามารถเอาอกเอาใจคุณได้ดีกว่าเนี่ย สองไม้กับเด็กถ้วยเนี่ยคุณเจอคนที่เขาดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่า คนนี้เด็กกว่าหนุ่มกว่าเด็กกว่า สดใหม่กว่า เขาดูแล take care เขาให้ความสนใจคุณมากกว่าเขา เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ของคนได้ดีกว่า ส่วนตัวเขาที่เป็นราชาดาบนั้นน่ะ มีเป็น The Star กับไอเนี่ยเขาก็ยังฝังใจอ่ะฝังใจอยู่กับคุณกว่านานกว่าจะลืมอ่ะ นานกว่าจะลืม แต่เขาก็ต้องเฟดออกไปเฟดออกไปเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะมา เหนี่ยวรั้งคุณได้หรือจะมาทำอะไรต่อคุณได้มันมีอาจจะมีในเรื่องของปัญหาของครอบครัวเขาด้วยพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ชอบคุณด้วย ตัวเขาก็ลำบากใจ ผมว่าตัวเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกตัวเขาชอบคุณเพราะ lover มันขึ้นมา ขนาดเขาทะเลาะกับคุณเขายังแบบว่ายังแอบขอโทษในใจเลยยังทำอะไรไม่ได้เขาอะไรอาวรณ์กับคุณมากตอนที่คุณเดินจากเขาไปแต่ด้วยเรื่องว่าครอบครัวกฎเหล็กหน้าที่การงาน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นครอบครัวที่มีแบบ เชื้อสายหรือเปล่าเป็นระบอบครอบครัว มันค่อนข้างจะกฎระเบียบเป๊ะๆอะไรเงี้ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเข้าไปอยู่ในครอบครัวแล้วครอบครัวเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจ จากการที่คุณเคยใช้ชีวิตอยู่ลำพังอยู่คนเดียวไปไหนก็ได้ไม่มีข้อกำหนดไม่มีกฎเกณฑ์อะไร แต่คุณก็โชคดีนะเพราะคุณก็ได้เจอคนที่ เลเวลใกล้เคียง พูดจาภาษาเดียวกัน แล้วก็อาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าด้วยแล้วเขาเนี่ยก็ให้ความสุขคุณได้เขาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนี่แหละ แต่ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็คงใช้เวลานานพอสมควรที่จะลืมคุณ โอเค จบแล้วนะครับกับ ความสัมพันธ์ระหว่างกัน ถามว่า ความสัมพันธ์นี้ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง อย่างน้อยที่สุดการที่เราได้รู้จักใครสักคนหนึ่ง เป็นเรื่องดี แต่การจะใช้ชีวิตคู่มันมี หลายเรื่องเราไม่ได้แต่งงานกับเขาแค่คนเดียวแต่เราต้องแต่งกับครอบครัวเขาด้วย การ จากมาการที่คุณบล็อกเขา มันก็เป็นความคิดที่ดีเป็นไอเดียที่ใช้ได้ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า ถ้ามันฝืนแล้วมันไม่มีความสุข ใช่ไหมถ้าฝืนแต่งงานไปไม่มีความสุข สุดท้ายแล้วมันก็ต้องดีดตัวออกมาถูกเหวี่ยงออกมาเหมือนกันถูกดีดออกมา สู้ตัดใจตั้งแต่ตอนนี้เลยมันยังไม่มีอะไรเสียหาย แล้วชีวิตของคนเรามันไม่ได้เจอต้องเจอคนนี้แล้วจะไม่เจอคนอื่นมันไม่ใช่มันก็ต้องมีการชีวิตต้องคงต้องเดินดำเนินต่อไปมันต้องเจอใครอีกหลายๆคน การที่เราไม่ได้ยึดติด การที่เราไม่ได้จมอยู่กับความรักอ่ะผมว่าถือว่าคุณตัดสินใจได้โอเคเยี่ยมมาก ขอชมเลยว่า มันไม่ได้เป็นการรักคือมันอาจจะเป็นการทำร้ายเขานะในตอนนี้แต่คุณน่ะรักเขา ผมว่าการที่คุณเดินออกมาจากเขา คือคุณรักเขามาก คุณไม่อยากดึงเขา คือในความในใจของคุณอะผมเข้าใจว่าคุณไม่อยากดึงเขาลงมาต่ำ ผมมองอย่างนี้นะไม่อยากดึงเขาลงมาต่ำเขาควรจะมีหน้าที่การงานหรือคนที่ครอบครัวเขาจัดหาให้การที่เขามารักคุณอะ มันอาจจะทำให้เขาเองอะ เสื่อมถอย หรือลดระดับหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้ตัวเขาอะ ไม่เป็นตัวเขา แต่อันนี้คือไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวนะแต่เห็นภาพรวมมากกว่าว่า ชีวิตเขา คงไป อาจจะไปได้ดีกว่านี้ถ้าคุณไม่เหนี่ยวรั้งเขาไว้หรือคุณเข้ามา ยึดติดเขาไว้มันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมการตัดใจการบล็อกเขาตั้งแต่วันนี้แล้ว มันทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นความสัมพันธ์อาจจะจางหายแต่ความทรงจำยังจงความสัมพันธ์อาจจะจางหาย แต่ความทรงจำยังคงอยู่สิ่งดีๆจะอยู่ในใจของคุณ กับเขาตลอดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับบทเรียน ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในครั้งนี้ ใครหลายๆคนที่ได้ฟังเนี่ยการจากลามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่การบอกเล่า คือ ความหลังที่มีค่า ขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องราวในครั้งนี้ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใคร ไม่เป็นไร การเรียนรู้ ส่งผลถึงการพัฒนา ส่งผลถึงการเข้าใจชีวิตของคนสองคน หนทางในชีวิต เราเลือกได้ก็จริงแต่บางครั้ง เราไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้ชีวิตเป็นของเรานะครับโอเค จบแล้วนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ